นะฮะ มันมีพิธีกรรมอย่างหนึ่งนะครับในการลุยไฟ นะฮะ พี่น้องที่เดินไปเดินมาในบริเวณนั้นนะครับไม่ใส่รองเท้าอย่างเด็ดขาดนะครับ อันนี้ขอร้องนะครับ ไม่ต้องใส่รองเท้านะครับตอนนี้ ผู้ที่ทำหน้าที่สะพายสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรกันบ้าง นะครับพี่น้องเห็นได้ว่าบางคนสะพายธงนะเห็นไหมเดินไปเดินมาหลายรอบแล้วจะพร้อมแล้วนะครับที่จะได้ลุยไฟโตก่อนไหมลูกพี่ มีเชื่อสิงโตก่อนไหม ตอนนี้แสดงว่าคณะสิงโตเตรียมพร้อมแล้ว ซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดยะลานะครับไม่ใช่หลบหนีระเบิดมานะครับไม่ใช่ นะฮะ อ้าวมาด้วยความรัก ต่อพระอาจารย์นะครับ อา อาจารย์ประสิทธิ์สิทธิ์ช่างให้อ้าวกลองเริ่มบรรเลงเลยลูกพี่ เห็นไหมครับพี่น้องครับ ตอนนี้สิงโตก็ทำความเคารพนักเลงด้วย นะครับ พี่น้องเห็นว่านี่คือสิ่งมหัศจรรย์ นะครับปีหนึ่งเราชมไปครั้งเดียว นะครับทำเวลาการเลือกตัว ที่หัวหน้าคิดเลยนะครับไม่มั่นใจในตัวลูกน้องแล้ว นะลงมาคิดเลย หัวหน้านี่คือพี่น้องจะรู้ แต่ตอนนี้สิงโตนะครับ กำลัง เรียกว่าทำความเคารพต่อพระอาจารย์ ตอนนี้สิงโต ที่ สิงโตด้วยกัน ความเคารพต่อพระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสำนักแห่งนี้ขอให้ความคุ้มครองและคุ้มกันไปยันตรายที่ไหน พี่น้องเห็นได้ว่าความตื่นเต้นความระทึกใจในครั้งนี้ หยุดไม่ได้อีกแล้วพี่น้องไม่มีอะไรที่จะหยุดความศักดิ์สิทธิ์ความขลัง ของสำนักอาจารย์ประสิทธิ์ในครั้งนี้ได้อีกแล้ว นะครับตอนนี้ครับพี่น้องจะได้เห็นว่าสิงโตสองตัว ทิศตะวันออกตัวผู้นะครับพี่น้องนะ ทิศตะวันออกตัวผู้ ทิศตะวันออกตัวเมียมีสองตัว หัวหน้าคณะบรรเลงเลยนะครับเมื่อคืนนี้ให้ลูกน้องโชว์นะครับอันนี้ ลงอ่า เริ่มลงมือเต้นกันเลยรอบกองไฟ นะครับ เรียกว่า คารวะให้ความเคารพพี่น้องเห็นว่ากวาดทรายนะครับกวาดทราย เข้าไปในกองไฟเลยนะครับ เพื่อให้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ ในการลุยไฟในครั้งนี้พี่น้องครับ นี่ ยืนไปหน้านะครับก็ได้นั่งไปเลย นะนั่งไม่ได้เพียงครับเก้าอี้เราเตรียมไว้ไม่พอ นะครับ ได้เชิญ นะครับ ขอทุกคนได้ มองเห็น ใครบอกว่าไม่เข้าตาเห็นที่นี่น้อง นะครับตอนนี้ พี่น้องที่อยู่ด้านนอกนะครับที่อยู่ภายนอกนะฮะ ในบริเวณงานนะครับสงกรานต์ที่ตลาดน้ำคลองแห พี่น้องเข้ามาชมได้เลยนะครับ นี่ปีนี้ได้ปรับพื้นที่นะครับเรียกว่ากว้างขวางทีเดียวนะทุกๆปีจะแคบแต่ตอนนี้ขยายไปเยอะแยะเลยปรับพื้นที่ราบเรียบนะครับอ้าวลูกพี่เหนื่อยแล้วให้มือสองทำต่อนะครับให้มือสองทำต่อ นะลูกพี่ก็อายุหลายวัน นะ นี่ เต้นไม่ได้นานเหมือนให้ลูกน้องนะครับตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนแล้วให้ลูกศิษย์มาแทน เอาเลยครับพี่น้องครับ เข้ามาเลย เดี๋ยวเมื่อประทัดดังขึ้นนะครับประทัดดังขึ้น นั่นหมายถึงว่าพิธีลุยไฟ ของอาจารย์ประสิทธิ์พร้อมแล้วนะครับอ๋ออย่าลืมพี่น้องครับ เดี๋ยวลุยไฟเสร็จนะครับลุยไฟเสร็จ แล้วอาจารย์ประสิทธิ์ได้เลยนะครับแจกผ้ายัน นะครับแต่ตรงนี้มีผ้ายันแจกให้ทุกทุกปีนะครับซึ่งทางสำนักอาจารย์ประสิทธิ์มอบให้ ทางบรรดาพ่อแม่พี่น้องถึงจะไม่ใช่เป็นลูกศิษย์ก็ตามทีนะครับ ที่เอา ตรงนี้นะครับนาทีระทึกใจใกล้จะเริ่มแล้ว สัญลักษณ์นะครับเริ่มแล้ว เห็นลูกประทัด บรรดาลูกศิษย์ อาจารย์ประสิทธิ์พระ อาจารย์ประสิทธิ์บริกรรมพระคาถาอยู่พี่น้องครับ บริกรรมพระคาถาอยู่ เดี๋ยวพี่น้องจะได้พบเห็น และจะทำงานครูชุดใหญ่ นะครับผมบอกแล้วว่ายิ่งใหญ่อลังการ นั่นคืองานไหว้ครู และงานสงกรานต์ณสำนักอาจารย์ประสิทธิ์ติดทั้งให้ตอนนี้ สุภาพบุรุษท่านหนึ่งท่านใด ที่ต้องการจะสมัครเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ประสิทธิ์ มาได้ทุกวันเลยนะครับ ไม่มีวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับไม่มีวันหยุดนะฮะ กว่าจะลุยได้นะครับท่านเห็นไหมว่าต้องมีพิธีอยู่หลายขั้นตอนด้วยกันนะครับ ตอนนี้พญาสิงโตคู่นะครับ เวียนรอบกองไฟ นะครับ เพื่อที่จะให้เกิดความขลัง ของพิธีกรรมแบบนี้นะครับต้องมีสิงโต นะครับไม่ว่า สิงโตพี่น้องเห็นไหมครับว่า เขาจะเชิญไปเปิดงานหรือว่าห้างร้านต่างๆนะครับของพี่น้องชาวจีน นะครับต้องมีสิงโตคู่นี้ นะครับ ซึ่งเป็นการแสดงเชิดสิงโตที่สำคัญนะครับจังหวัดยะลาและก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ประสิทธิ์ด้วยนะครับ